ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
โอ อนุชิต ประกาศแสดงจุดยืน แห่แบนโอ อนุชิต รับไม่ได้กับสิ่งที่ทำ ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ยังคงได้รับการสนใจและร้อนแรงต่อเนื่อง ของกลุ่มม็อบคณะราษฎรเยาวชนปลดแอก ที่ออกมาเรียกร้องทวงคืนประชาธิปไตย และต้องการปฏิรูปสถาบันใช้สิทธิและเสรีภาพของตัวเอง อย่างถูกต้องตามที่มนุษย์พึงมี แต่กลับโดนหมายจับในมาตรา ม.112 เป็นจำนวนมาก ล่าสุดนั้น โอ อนุชิต นักแสดงชื่อดังหนึ่งในกลุ่มประชาชน ที่ออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันอย่างชัดเจน โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านทาง Twitter และ Facebook โดยได้ระบุว่าข้าพเจ้านายอนุชิต สะพานพงศ์ขอสนับสนุนให้ใช้มาตรา 112 ต่อผู้กระทำผิดให้ถึงที่สุด ข้าพเจ้าไม่มีปัญหาอะไรกับมาตรานี้ครับ ปล.ขอให้ลงโทษผู้กระทำผิดแบบสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปก็มีกระแสตีกลับจำนวนมากถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตทำเอาทวิตเตอร์เดือดหนักโดยบอกว่าหนุ่มโอจะมีปัญหากับความเป็นมนุษย์ และแห่แบนหนังของหนุ่มโอที่จะฉายในเร็วๆนี้นั่นเองล่ะค่ะ